เรามาทำเรื่องของยาเพื่อช่วยให้ระบายโดยใช้ฝักคูน เราสามารถเก็บฝักคูนอย่างนี้ไว้ได้ไม่เสียนะ แล้วเราก็เอาแต่เนื้อฝักคูนออกมา เนื้อของฝักคูนก็มีประมาณนี้ ก็หนัก สามสิบ กรัม แต่ถ้าไม่รู้จะทำไงดีก็ดูขนาดช้อนที่บรรจุก็จะพูนนิดหน่อย เห็นนะคะ ก็ใช้อย่างนี้แล้วใส่ลงไปในน้ำหนึ่งถ้วย น้ำหนึ่งถ้วยก็ประมาณ สอง จุด อ่า สองร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วก็ใส่ลงไปพร้อมขิง ขิงประมาณ สิบ แว่น ขิงประมาณ สิบ แว่น ใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็นำไปต้ม ต้มให้เดือด ขิงออกรสชาติ ก็แบ่งรับประทานได้แล้ว แบ่งเป็นสองมื้อค่ะ เช้ากับเย็นเพื่อกระตุ้นให้เกิดการระบาย อาจจะแต่งรสด้วยน้ำตาลทรายแดงหลังจากที่ต้มเรียบร้อยแล้วก็ได้ ก็จะเหมือนรับประทานน้ำขิงออกมีหอมๆ ร้อนๆนิดๆ แล้วก็มีความหวานหน่อยๆ อร่อยดีค่ะ รับประทานง่าย หลังจากที่เราต้มเดือดแล้ว เราก็นำมากรอง ต้มเดือดแล้วก็ดูว่ากลิ่นขิงออกหรือยัง แล้วก็เนื้อในฝักคูนละลายตัวดีหรือยัง หลังจากที่ได้เรียบร้อยแล้วเราก็กรองเอาแต่น้ำแบ่ง รับประทาน จะเติมน้ำตาลก็ได้ ไม่เติมก็ได้ เพราะมีความหวานจากเนื้อในฝักคูน หวานปลาแรมปลาแรมให้พออยู่แล้ว การรับประทานแบ่งรับประทานตามธาตุหนักเบา โดยสูตรที่ต้มสามารถแบ่งรับประทานได้เช้าเย็น ถ้าระบายมากเกินไป ก็ไม่เป็นไร เราก็ลดน้อยลง เหมาะกับธาตุของแต่ละคน ที่เราใส่อยู่ในแก้วนี้คือ ห้า ช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบหวานสามารถแต่งได้ นิดๆหน่อยๆ ก็ใส่ได้เลย ก็จะยิ่งทำให้มีความอร่อย รับประทานได้ง่ายเพิ่มขึ้น ถ้าใครยังไม่เคยทานแบ่งรับประทานก็ได้ เราไม่จำเป็นจะต้องทานทุกวัน ควรจะต้องขับถ่ายได้ด้วยตัวเอง แต่เนื้อในฝักคูนเหมาะกับผู้สูงอายุก็ได้นะคะ หรือทานง่ายๆ ก็เริ่มจากครั้งละ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะก่อน ก็จะเห็นรับประทานง่ายก่อนอาหารเช้า แล้วก็ก่อนอาหารเย็นก็ได้ ถ้ามีตู้เย็นเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ถ้าอยู่นอกตู้เย็นแบ่ง กินได้สองวัน